ดี พี Go ครับผม
ดี พี Grow นะคะ
แล้วก็มี Diva Party ครับ
Destiny Party
Divinity Party ครับผม
Divinity Party ครับ
ดี พี Growth ครับ
Divinity Party ครับ Cover ทู พี เอ็ม ครับ
มี Divinity Party Cover ทู พี เอ็ม แล้วก็มี Destiny Party Cover M Back นะครับ
Divinity Party ครับ
ที่ลืมไม่ได้นะคะคือ Diva Party ค่ะ
Diva Party
ดี พี Go ครับ
Destiny Party
Diva Party ครับ
ดี พี Growth ครับผม
Diva ค่ะ
ก็อยากเต้นคู่กับยูเพราะว่าเป็นสมาชิกที่ตั้งวงด้วยกันมานะครับ ก็ถามว่าอยากเต้นเพลงอะไรอยากเต้นเพลง Bounce ของ เจ เจ Project นะครับ
ผมอยากเต้นกับพี่เคครับ รู้สึกว่าเต้นครั้งแรกเต้นนี่เลยครับ เพลงนี้ เอ่อ Trouble Maker
อยากเต้นคู่กับโฟมมากที่สุด เพลงพวกแบบแซ่บๆอะไรเงี้ยไม่เอา ต้องเอพิง
ถ้าอยากเต้นคู่คงต้องยกให้อเล็กครับ เพราะว่าอเล็กมันดูแบบว่ามันดูมันเต็มดีแล้วก็หน้าแก่แล้วรู้สึกว่าเราอายุอายุมากกว่ามันแต่รู้สึกว่าอยู่มารู้สึกว่าเราเด็กกว่ามันอ่ะเพราะมันหน้าแก่ตัวใหญ่แล้วก็เต้นแล้วแบบเออรู้สึกแบบเต้นกับมันได้อ่ะเขาเต้นเพลงอะไรกับมันนี่คิดหนักเลยครับก็คงต้องเป็นมาบอยป่ะครับหรือว่าลาเนียต้องลาเนียต้องลาเนียลองไปหาดูครับฮัลโหลโคเรียนมาใส่ซีทูด้วยลองไปดูนะครับ
อ่าเราเต้นคู่กันเราเรานัดกันไว้แล้วว่าเราจะเต้นนิวจิ๋วค่ะ
ใครนิวใครจิ๋วใครนิวใครนิวจิ๋ว
นิวนิวนี่จิ๋ว
เราต้องเป็นจิ๋วนะ
ผมผมอยากเต้นกับโฟนครับผมเพราะรู้จักกันมานานแล้วเต้นด้วยกันมานานแล้ว
คงเกรียน
เต้นอยากเต้นอะไรเกรียนๆผมรักเมืองไทยอะไรแบบนี้ครับผม
ไม่มีอยากโซโล่เดียวอะค่ะ
โอเค
การหนูหมูได้นะครับ เพลงอะไรก็ได้ครับผมเต้นได้หมดอ่ะยกเว้นเพราะว่าที่จะเต้นคู่มันเพราะว่าหน้าผมดีกว่า เอามันมาใช่ใช่
ไหนไหน
หุ่นผมก็ดีนะจริงๆแล้ว
อยากเต้นกับน้องใหม่ละกันอยากเต้นกับชีต้าค่ะ น้องก็ดูแบบเลิฟแบลคาวาอิไม่มาชวนมาเต้นเออ Change ของฮยอนอาแล้วกันค่ะ
แฟนนะครับอยากเต้นคู่กับชีต้าครับ เพราะว่าน้องแบบเป็นเด็กที่พลังล้นมาก
เต้นกับพี่รุ้ครับ Girl Girl ครับ เห็นว่าเป็นมาร์คผมก็ชอบมาร์คเหมือนกัน ไฟครับไฟไฟ
แรง
ขอเป็นสามคนแล้วกันเอาเป็นไว้แล้วก็พี่อเล็กครับเต้นแบบว่าอะไรเกมๆแบบเรเก้สุดยอด สุดยอด
ส่วนผมผมอยากเต้นสายตูดสายนมกับพี่แชมป์ด้วยกันครับ Single Lady Beyonce ครับ
พี่หมูครับก็พี่หมูเป็นรุ่นพี่อยู่แล้วที่คณะมหาลัยเลย ถ้าสลับว่าพูดว่าเต้นอะไรดีก็เพลงเกาหลีก็เต้นมาเยอะแล้ว
เต้นกันเองตลอดเลยเหรอ
ก็เอาเป็นขอใจเลขเทอร์โบแล้วกันนะฮะ
ฮะ
เทอร์โบ
เต้นให้ดูหน่อยได้ปะ
กำลังเข้าสู่บริการเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าเรื่องก่อนเข้าเรื่องก่อนนะ
Hello Korea Concert ปีแรกนะครับ ที่ได้รางวัล Best of the Best นะครับ เป็นครั้งแรกที่ได้ไปเที่ยวเกาหลีด้วยกันยกทีมเลย
ชอบงาน Hello Korea ครับ The First Concert รู้สึกว่า โอ้โห ประทับใจมาก เป็นงานแรกที่มี วี ที อาร์ ของตัวเอง แล้วแบบเป็นแบบ Catwalk เป็นผมไม่เคยได้อะไรอย่างนี้มาก่อนนะครับ ก็ถือว่าเป็น ก้าวใหญ่สำคัญสำหรับเด็ก cover นะครับงานนั้น
สำหรับผมก็เป็น ยุคเก่าถ้าจะเป็นยุคแรกเป็น Idol Mimic ครับผม
ถ้าถามผมก็คงเป็นเวทีที่ทุกคนคงไม่ได้ไปดูอะครับเป็นเวทีที่ ทู พี เอ็ม ดูเราเต้นครับ ก็คือ K-pop Festival ปีแรกนะครับ
ชอบเวทีไหนมากที่สุดครับ ส่วนผมนะครับชอบเวที S Kawaii ครับผม ซึ่งเวทีนี้ได้รางวัลด้วยครับ ได้ได้รองอันดับหนึ่งครับผม
ส่วนผมก็ S Kawaii ครับผม เพราะว่าที่สองงานนั้นเป็นครั้งแรกดีใจมากเลย
ถ้าชอบที่สุดเป็นของ Japan Festa ค่ะ
สมัยนั้นเป็นพวกแบบงาน Dance Battle อย่างเงี้ย
เป็น Dance Battle ละกันค่ะ เพราะตอนนั้นเอาพูดถึงถ้าดีว่าใช่ป่ะ ตอนนั้นดีว่า เก้า คนก่อนศิลปินอีกนะ จะบอกให้
ชอบสองงานละกัน ก็จะเป็นงานงานแรกก็
เรียกงานเดียวมัน
งานเดียวเหรอ ไม่ได้สองงานค่ะสองงาน งานแรกก็ขึ้นขึ้นกับดีว่าครั้งแรกเลยค่ะ แล้วก็งานที่สองก็จะเป็นงาน Hello Korea ก็ได้เต้นกับ DP ทุกคนเต้นกับอุกาอุกา Family ค่ะ ก็มีความสุขมาก
ก็ S Kawaii เหมือนกันครับ เพราะว่าไม่ได้หวังเลยว่าจะได้ที่หนึ่งที่สองที่สามครับ สุดท้ายก็ทำสำเร็จครับ
ส่วนผมนะครับก็ชอบงาน Hello Concert Korea ครับผมปีที่สองครับผม ก็ได้เต้น ทู พี เอ็ม ด้วยครั้งแรกแล้วก็เต้นกับเซเว่นครั้งแรกเหมือนกัน
ผมผมเป็นสมาชิกใหม่นะครับ ก็ชอบงาน เอสพนาดมากครับ
ก็เป็น Hello Korea ปีสองครับ เป็นเต้นกับ พี พี ทั้งหมดเลย มีความรู้สึกก็สนุกสนานมาก
ก็ เวทีที่ชอบที่สุดก็คือ Audition Japan Festa รอบล่าสุดครับ ก็เพราะว่า ไม่ได้เต้นดีมากอ่ะ ผลงานไม่ได้เต้นดีมากแต่วันนั้นวิ่งสองงานแล้ว กระแสตอบรับมันดีทั้งสองเวทีแล้วเวทีที่สองมันมากกว่าเวทีแรกด้วยซ้ำ